สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องแฟงสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้นะคะน้องแฟงอยู่ที่ร้านสามเหลี่ยมออโต้จังหวัดขอนแก่นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเข้ามาดูรถที่ร้านนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงเย็นของทุกวันนะคะ ลูกค้าสามารถทดลองขับฟรีได้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมเข้ามาแล้วแจ้งนัดฟักแฟงนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มาจากคลิปนี้นะคะ ได้รับโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่แคปหน้าจอแอดบ้านเขียวฟักแฟงมานะคะ ที่แอด 123B ตรงนี้นะคะ ชื่อแอดว่าผจกป๊อปไอนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นแบงค์10ลดแสนอยู่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีแบงค์10แบบนี้นะคะนำมาเป็นส่วนลดจากราคาหน้าป้ายได้เลยนะคะ ลดไปสูงสุดถึง 100,000 บาทนะคะ มี 10 ใบก็ใช้ได้ 10 ใบนะคะ แต่ว่าจำกัดสิทธิ์แค่ 1 ใบต่อ 1 คันนะคะ มี 10 ใบซื้อ 10 คันได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากรู้ว่าแบงค์10แบบไหนออกได้ออกไม่ได้นะคะ ใช้ได้ทุกแบบนะคะ แต่ว่า 1 ใบต่อ 1 คันนะคะ ไม่ดูปีไม่ดูพศนะคะ นี่นะ ใช้เป็นส่วนลดจากราคาหน้าป้ายเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถใช้แทนเงินดาวน์หรือว่าแลกเป็นเงินสดได้นะคะ วันนี้น้องแฟงจะมารีวิว รถเก๋งแบรนด์หลักนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวแฮชแบ็ก5 ประตูนะคะสำหรับ Toyota Yaris ชุดแต่งคอร์สคันนี้นะคะ น้องเป็นรถปี 2020 นะคะ ลูกค้า เป็นรถปี 2020 ผ่อนเริ่มต้นที่ 7-8 พันกว่าบาทตลอดสัญญาตัวนี้ หากลูกค้ามีแบงค์10นะคะ รับส่วนลด 100,000 คันนี้อยู่ขายอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่มาจากคลิปนี้นะคะ น้องแฟงขายอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนด้านล่างตรงนี้แล้วแอดมาที่บ้านเขียวได้เลยค่ะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0613677844 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวน้องคันนี้กันเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris ชุดแต่งคอร์สได้สี two-tone นะคะ หลังคาดำตัวรถขาวนะคะ มาพร้อมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ตัวนี้ให้ไฟ daylight มาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้น้องได้ไฟ daylight มาให้เรียบร้อยไฟตัดหมอกด้านล่างก็มีมาให้ตัวกระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าสีดำตัดกันกับสีตัวรถสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยโลโก้แบรนด์สีเงินโครเมียมนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบป้ายทะเบียนแบบนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามาดูรถจริงที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ส่วนตัวด้านข้างน้องมาพร้อมคิ้วล้อสีดำแบบนี้นะคะ ได้เป็นล้อชุดแต่งคอร์สนะคะ ตัวนี้ได้ชุดแต่งคอร์สทั้งคันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ และตัวกระจกน้องนะคะ ยังเป็นกระจกสีดำตัวกระจกสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวติดด้านข้างกันสาดมีมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาชมด้านในน้องกันบ้างนะคะ ส่วนภายในน้องคันนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้งานกว้างๆนะคะ ภายในน้องเป็นเบาะสีดำนะคะ มาพร้อมโทนสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะ แถวคอนโซลหน้าน้องนะคะ ได้ดีไซน์ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ดีไซน์สวยๆแบบนี้นะคะ ตัดขอบกับสีเทาเล็กน้อยนะคะ ช่องแอร์นะคะ ตัดขอบกับสีเทามาให้นะคะ เดี๋ยวมาดูช่องเก็บเอกสารของเขาบ้างนะคะ ตัวนี้แบ่งมาให้ถึง 2 ช่องนะคะ ลูกค้า ได้แบ่งมาให้ถึง 2 ช่องนะคะ เก็บเอกสารได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เก็บเอกสารได้เยอะมากๆเลยนะ แถวคอนโซลกลางได้หน้าจอมาให้เรียบร้อย ช่องแอร์มีมาให้นะคะ ปุ่มออปชันก็มีมาให้เช่นกันค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบรกมือ manual นะ น้องคันนี้ได้เบรกมือ manual นะคะ ลูกค้า มาพร้อมไฟส่องสว่างด้านบน 1 หลอดนะคะ ส่วนดีไซน์ด้านประตูน้องนะคะ เป็นโทนสีดำตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ ตัวลำโพงมีมาให้เป็นทรงกลมสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวประตูเป็นโทนสีดำสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมที่บังแดดน้องกันบ้างนะคะ ส่วนที่บังแดดนะคะ ตัวกระจกนะคะมีมาให้นะคะ จะเป็นกระจก เลื่อนแบบนี้นะคะ เลื่อนสไลด์แบบนี้นะ เลื่อนสไลด์แบบนี้สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแฟงพาไปชมด้านห้องผู้โดยสารนะคะ ส่วนด้านห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวประตูน้องนะคะ ด้านประตูดีไซน์เดียวกันกับด้านข้างคนขับ พื้นที่ภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้เบาะหนังทั้งคัน ได้เป็นเบาะสีดำตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ สภาพใหม่มากๆนะคะ หรือว่าสภาพนางฟ้านะคะ ที่ร้านนะคะเป็นร้านรถยนต์มือสองมีรับประกันศูนย์ให้สูงสุด 3 ปี รับประกันเหมือนป้ายแดงทุกอย่างนะคะ แต่ราคาถูกกว่านะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมช่องเก็บเอกสาร 2 ฝั่งนะคะ มาจากฝั่งด้านข้างคนขับและด้านคนขับนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ที่รองแขนก็มีมาให้นะคะ แถวคอนโซลกลางตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ ไฟส่องสว่างมีให้ด้านบนนะคะ ลูกค้า ไฟส่องสว่างมีให้ด้านบนตรงนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย น้องคันนี้นะคะเป็น เบาะหนังนะคะ เบาะยังตึงๆอยู่นะคะ เป็นรถปี 2020 เท่านั้นค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้ไมล์แค่ 50,000 เท่านั้นค่ะ ไมล์น้อยมากๆนะคะ ไมล์แค่ 50,000 เท่านั้นค่ะ ส่วนตัวด้านหลังน้องคันนี้นะคะ ได้กล้องมองหลัง 1 ตัวนะคะ น้องเป็นยาริสชุดแต่งคอร์สนะคะ ชุดแต่งคอร์สทั้งคันนะคันนี้ รถปี 2020 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7-8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วนไฟท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบฮาโลเจนมาให้นะคะ มาพร้อมครีบด้านบนตรงนี้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นโตโยต้ายาริสชุดแต่งคอร์สนะคะ มาชมด้านท้ายน้องกันบ้างนะคะ นี่นะ พอเปิดท้ายออกมาแล้วนะคะ พื้นที่เก็บของน้องมีพื้นที่เก็บของที่เยอะมากๆนะคะ กว้างมากนะคะ น้องคันนี้ นี่นะคะ สวยแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ ตรงนี้ นี่นะ ตัวนี้เป็นยาริสชุดแต่งคอร์ส5ประตูนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจเข้ามาดูรถจริงที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ตัวนี้ได้กล้องมองหลังด้วยนะ เป็นยาริสชุดแต่งคอร์สนะคะล้อก็เป็นชุดแต่งของคอร์สนะคะ เดี๋ยวมาชม ด้านคนขับบ้างนะคะ ตัวนี้ได้กุญแจแบบ smart keyless มาให้นะคะ ลูกค้า ได้กุญแจแบบ smart keyless มาให้ภายในน้องคันนี้นะคะ มาพร้อมปุ่ม push start นะคะ ได้ปุ่ม push start พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีปุ่ม option มาให้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น control โทรเข้าโทรออก หรือว่าลูกค้าฟังเพลงอยู่ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ น้องได้ปุ่ม push start มาให้ในตัวนะคะ ตัวนี้ สวยๆนะคะสำหรับใครที่เน้น option นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ขับรถรุ่นนี้แบรนด์นี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถแบรนด์หลักที่ราคาแข็งมากๆนะคะ น้องเป็นรถแบรนด์หลักที่ราคาแข็งมากๆนะคะ ใครที่สนใจนะ อย่าลืมติดต่อฟักแฟงมานะคะ ที่เบอร์ 0613677844 นะคะ ตัวเบาะนะคะสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้า ออปชันมีมาให้เยอะๆนะคะสำหรับ Toyota Yaris ชุดแต่งคอร์สคันนี้นะคะ และใครที่ชอบคันนี้นะคะ ลูกค้า อย่าลืมโทรมานะคะที่เบอร์ 0613677844 นะคะ หรือว่าใครที่สนใจรถรุ่นไหนอยากได้รถยี่ห้อไหนนะคะ ลูกค้าก็คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ 7 ที่นั่ง SUV รถไฟฟ้ารถคอกรถตู้นะคะ ทางร้านเรานำเข้ามาที่ร้านแล้วนะคะ หรือใครนะคะที่สนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิป หรือว่าทักเข้ามาที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแฟรงค์เข้าไปตอบนะคะ มีอัปเดตคลิปทุกวันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดใจไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่วันถัดไปนะคะ